สวัสดีครับวันนี้จะมาเปิดกล่อง Midnight Blue 3 เอ้ย2นะครับ5กล่องนะครับ กล่องแรก จัดไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตีแจ้งนานนี้อ่ะ
เอาแค่ ไหนกันแน่
เฮ้ย 30 วันว่ะ
อะไรวะ
แต่เป็นหน้ากากนะ
ล็อก
แต่เป็นหน้ากากนะ
เอ้ยก็ยังคุ้ม
แล้วก็ยังดีอยู่แล้ว 30วัน
ก็ยังคุ้ม
โอ้โห Midnight Blue
อะไรกล่อง อะไรกล่องอะไร
เอาสักแคนเอาสักแคน
เอ้ย หน้ากากแล้วไม่ไหวเลย
กล่องอะไร
เฮ้ยคุ้มเลยโอ้โหไม่ได้ปืนสักอันเลยเว้ยเช่นว่าเอ้ยได้คิดเอ้ยเออดีอยู่คิด SV Midnight Blue 7 วันเออได้อยู่ของท้ายขอของดีๆหน่อยจ้าเช็ดแม่
ล็อกเลยล็อกเลย
โอเคครับ
กล่องอะไรกล่องอะไร
ล็อกเลย
Midnight Blue 2เปิดไป5กล่อง จังไรมาก อนาถาสุดๆไหนวะ อยู่นี่ไงนี่ครับหน้ากาก
ไหวไหม
Midnight Blue 2 33 วัน <laughs> ไอ้ยาอยู่ยงคงกระพันนานจังเลยไว้ใช้ตอนปิดเทอม
เยสโด มาครบบอกเลยนะ
โอเคครับ บ๊ายบาย